สวัสดีครับผมต่อนะครับ คลิปนี้ คืออยากเอารถ บังคับของผมเนี่ยทุกคัน ที่ทำมานะครับ เอามาให้ชมกัน รถทุกคันเนี่ยมีคลิปหมดตอนวิ่ง ถ้าใครอยากดูก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่านะครับ ที่ผมทำเอาไว้ ตอนที่เอาไปลองวิ่ง คันนี้เนี่ยผมไม่ได้ทำเองนะครับ คันนี้เอามาเพิ่ม เอามาแต่งเพิ่ม ผมซื้อต่อพี่คนหนึ่งมา คันนี้เนี่ยมันทำมาแล้ว ช่วงล่างเขาเปลี่ยนมาแล้ว ผมแค่เอามาถอดล้าง ชิ้นส่วนแล้วก็แต่งเพิ่มไปครับ ทำสีให้มันเก่า แล้วก็เพิ่มให้พวกโซ่เนี่ย แล้วก็ ใส่ถัง ใส่ล้อ ติดไฟท้ายเพิ่ม แล้วก็ใส่บังโคลนท้าย แค่นี้ครับ คันนี้แต่งมาแล้ว ไม่ได้ทำเองครับ ส่วนคันนี้ เนี่ยเป็นรถคันแรกเลยครับที่ผมสั่งมา แล้วก็ ทำเป็นคลิป ตั้งกลุ่มขึ้นมา กลุ่ม ออฟโรดนะครับขับ TH ก็ไอ้คันนี้เนี่ยจุดเริ่มต้นของกลุ่ม คันนี้ทำเองครับ ช่วงล่างก็ยังอัพไม่เต็มนะช่วงล่างยังมีของเดิมอยู่ อะไรที่ใช้ได้ก็ใช้ไปก่อนครับ ช่วงล่างคันนี้มันมีแค่นี่ครับมีคานหน้าคานหลังที่เป็นโลหะ แล้วก็เพลากลางโลหะ เกียร์เดิมครับ มีแค่นี้เอง คันนี้เนี่ยเป็นชุดไฟของ WL Toy ด้วยนะ 1:28 อ่ะไอ้รถคันเล็กๆเนี่ยคันนี้ นี่ ชุดไฟของรถคันนี้ เอามายัด ไว้ในคันนี้ คลิปมีนะครับตอนที่ผมทำอ่ะ เนี่ย ชุดไฟของมัน แล้วก็ติด ของเพิ่มทำเป็นสีสนิมกับคันนี้นะครับคันแรก รถผมเก่าทุกคัน <laughs> ไม่ค่อยมีรถใหม่ ทำเป็นรถเก่าทุกคัน ไปดูคันต่อไปดีกว่าครับ ถ้าเกียร์เดิมเนี่ยมันจะลื่นแบบเนี้ย มันจะดันได้ แต่ถ้าเป็นพวกเกียร์โลหะครับนี่ล้อมันจะไม่หมุน เพราะว่ารอบทดมันเยอะ นี่รอบทดมันน้อย เกียร์เดิมอ่ะมันเลยดันไป ไอเนี่ยมันเอาไว้ใช้สำหรับ ปีนนะครับ เกียร์ทด เดี๋ยวให้ดูคันนี้ก่อนดีกว่า ผมก็รับทำด้วยนะครับ รับทำอยู่ตลอดเนี่ย นะครับ เกียร์ทด1 speed กับมอเตอร์น่าจะ340หรือเปล่าจำไม่ได้ละ นี่ครับมอเตอร์ตัวดำมันมีขายอยู่เป็นชุด ถ้าใส่มอเตอร์เนี้ยรถจะวิ่งเนียนขึ้นอาการวิ่งเนียน แต่มันช้านะ มันได้กำลังได้ torque แต่ ความไวรถ เกียร์ตัวเนี้ยมันจะวิ่งช้ากว่าเกียร์เดิม แล้วก็มีนี่คานโลหะ เพลากลางโลหะแขนลิงก์ เป็นแขนลิงก์แบบปรับได้ครับ แบบนี้จะดีกว่า แล้วก็เป็นคันนี้รู้สึกว่า สโวเลี้ยวจะเป็นของ1:10ด้วย ใส่ตัวใหญ่มาเลย ไอ้คันนี้ก็มอเตอร์ไม่ค่อยดีแล้วครับมอเตอร์เริ่มจะเจ๊งแล้ว ไม่ค่อยจะมีกำลังวิ่งแล้วครับ แต่ส่วนมากก็จอดโชว์ครับรถไม่ค่อยได้วิ่ง ฝุ่นเกาะหมดแล้วเนี่ย มาคันต่อไป คันนี้เป็น รุ่นไหนวะ ลืมชื่อรุ่นไปแล้วเนี่ย C44 เปล่าวะ จำไม่ได้นะครับ ไอ้รุ่นนี้ตอนแรกก็จะขายเนี่ยขายแม่งไม่ออกก็ทิ้งไม่ขายแม่งละ ยังทำไม่เสร็จแล้วตอนแรกมันก็เสร็จแล้วเนี่ย แต่ถอดย้ำอะไหล่ไปใส่อีกคันนึง ก็เลยต้องรื้อคันนี้ออกไปก่อน ตอนนี้ก็กลับมา สภาพน่าจะเกือบวิ่งได้แล้วประมาณ 80% 80-90% ได้ครับ เหลือเนี่ยเหลือใส่ชักเลี้ยวเนี่ย ชักเลี้ยวไม่ได้ใส่น็อต แล้วนี่ตัวนี้จะเป็น เกียร์2 speed นะครับ เกียร์2 speed แขนลิงก์เป็นเหล็ก แบบปรับได้ น่าจะ C44 KM ครับ ตัวที่อัปเกรดมาจากโรงงานเลยอะ เพลากลางเป็นโลหะ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับตัวนี้ มันสองสามพันน่ะ 2-3 พันราคา ถ้าสั่งจากจีนเองนะ เอามาก็ต้องประกอบเองด้วยครับ เพราะมันไม่ได้ประกอบมาให้ คันนี้ผมว่าจะใส่วินด้วย นะครับวิน แต่ก็ ไม่ค่อยได้ว่างนะที ส่วนมากก็ติดขี้เกียจครับเล่นเกม รถตัวเองเลยไม่ค่อยได้ทำ ถ้ามีลูกค้าให้ทำก็ทำรถลูกค้ารถลูกค้าเสร็จก็รถตัวเองก็เอาไว้ก่อน อย่างเงี้ยไม่ค่อยเสร็จครับรถตัวเอง นะครับมีอีก2คัน ที่ผมทำใหม่ทั้งคันเลย เดี๋ยวเอาให้ดู เดี๋ยวเก็บไอ้พวกนี้ก่อน จริงๆแล้วผมมี D12 เลยนะ แต่ตอนนี้มันไม่ได้ใส่หัวครับผมถอดหัวออกอยู่ ไม่มีไจโร นี่ครับ คันนี้เป็น body ของ JJRC อะไรสักอย่างนี่แหละลืมชื่อไปแล้วลืมรุ่นไปแล้วครับ คันนี้มันวิ่งได้หรือเปล่าจำไม่ได้แล้วเนี่ย น่าจะวิ่งได้อยู่มั้ง เพราะว่ามีสายไฟชุดไฟอยู่ ทำจนลืมครับ ไอ้คันนี้เนี่ย ทำใหม่ทั้งคันเลยมี body เนี่ยครับซื้อมา แล้วก็เอามาทำเป็น สีเก่า ทำแบบเป็นรถเก่าครับ คันนี้ จริงๆเนี่ย มันเป็นรถ ใช้โช้คนะ โช้คตั้งแบบคันนี้ โช้คตั้ง แต่ผมแปลงใหม่ ใช้เป็นแหนบทั้ง4ล้อ นี่ครับ เปลี่ยนเป็นแหนบทั้ง4ล้อเลย อันนี้ ยังเป็นของเดิมอยู่ คานเดิม มีที่แปลงเพิ่มมาคือชุดแหนบเนี่ยครับ แหนบ แล้วก็ย้ายตำแหน่งแหนบใหม่ ให้เวลารถยกขึ้นแบบนี้ให้แหนบมันตรง ให้หูแหนบเนี่ยมันตรง ถ้ายกรถแบบนี้แล้วหูแหนบมันยังเอียงอยู่อย่างเงี้ยนะ เวลาเราวางรถลงไปอ่ะ มันจะนิ่มเกินครับ รถมันจะนิ่มเกิน แล้วมันจะยุบไม่ค่อยดี ถ้าเราอัพเต็มเนี่ย ใส่เต็มทุกอย่างนะครับ มันจะถ่วงล้อได้ ถ่วงล้อให้หนักขึ้น แต่อันนี้มันถ่วงมากไม่ได้ครับ เพราะว่าตรงนี้ยังเป็นพลาสติกอยู่ ตรงแกน ที่ไปปั่นล้อเนี่ยเป็นพลาสติก คันนี้เอาแค่รูปทรงครับ ไม่ได้ทำเต็มอะไรมากมาย เหมือนเดิมครับรถผมอะ แต่งบอดี้ วิ่ง ทำคลิปเสร็จแล้วก็จอดเหมือนเดิม คันนี้ก็จอดแล้วฝุ่นกัดเลยเนี่ย เกียร์ตัวนี้จริงๆแล้วมันเป็นเกียร์ test ผมนะ ไม่ได้เอามาใส่วิ่งหรอก ครับก็จะประมาณนี้สำหรับคันนี้ครับ ท้ายนี่ทำใหม่ ทำเป็นกระบะไม้ นี่ครับก็จะประมาณนี้ครับ สำหรับคันนี้ เดี๋ยวดูอีกคันหนึ่ง ครับมาละ อีกคันหนึ่ง คันนี้เนี่ยเป็น WPL ครับ น่าจะเป็น B16 หรือเปล่าลืมไปแล้ว คันนี้เนี่ยทำใหม่ ทั้งคันครับ มีหัวเนี่ย เป็นรถของผมเอง ที่ซื้อมา ไม้นี่ทำเอง ถังนี่สั่งมาครับเป็นงาน 3D หม้อกรองสร้างขึ้นมา แล้วก็ตัวซุ้มล้อนี่สร้างขึ้นมาใหม่ ทำให้มันแบบบูดๆบี้ๆครับแบบรถเก่าๆอ่ะ เราทำเป็นสนิมเหมือนเดิม ไอ้คันนี้เนี่ย ผมทำเป็นแบบรถนอนครับ รถแคมปิ้ง ประตูนี่เปิดได้ด้วยนะ นี่ครับ เปิดได้ มีห้องอยู่ข้างใน ถ้าติดไฟข้างในเนี่ย จะดูเหมือนขึ้นแต่ผมไม่ได้ติดครับ ในห้องด้านใน ตู้นี่ทำใหม่ทั้งอันเลย ทำมาจากแผ่นพาร์ทวูดนะครับ แล้วก็มีตัวลากข้างหลัง แล้วก็เหล็กมาบังไฟนิดหน่อย นี่ครับ สร้างใหม่ทั้งหมดเลยตู้หลังเนี่ย แล้วนี่ก็บันไดข้าง ถังน้ำมัน อันนี้ทำเป็นแบบฝาปิดครับ แต่เปิดไม่ได้นะ ช่องเก็บของนะ แต่เปิดไม่ได้ ข้างบนนี่ก็เป็น อันนี้ก็เป็น สะพานไม้ครับ เผื่อรถติด ก็เอาเนี่ยวางใต้ล้อ อันนี้ก็เป็นตะกร้าใส่ของครับ ส่วนด้านบนนี่มันจะเป็น จำลองเป็นแผ่นโซลาร์เซลล์ครับ สีดำๆเนี่ย จอดครับ จอดจนฝุ่นเกาะแล้วเนี่ย เราก็มีพวกอุปกรณ์เครื่องมัน สายไฟ ต่างๆ คันนี้เนี่ยช่วงล่างเดิมเลยครับ เอาแค่รูปทรงเฉยๆมีคลิปตอนวิ่งนะครับคันนี้ นี่ไม่ได้ทำอะไรเลย เปลี่ยนแค่เพลากลางอย่างเดียว เพราะว่าถ้าไม่เปลี่ยนเนี่ยเดี๋ยวมันจะหัก แล้วก็ คันชักเลี้ยว มีแค่นี้เองครับ ส่วนนี้เป็นถังลมนะ ก็จะประมาณนี้ รถแคมปิ้งทักครับ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ นี่ครับท่อไอเสีย <laughs> มีท่อไอเสียด้วย ข้างหน้าท่อไอเสียออกหน้า ก็ประมาณนี้ครับ camping truck ใครอยากดูคลิปตอนวิ่งก็กลับไปดูได้นะครับ ไม่ก็ กดตัว i ก็ได้ ไม่รู้จะขึ้นครบได้ทุก คันหรือเปล่านะ กดลิงก์ไปดู รถที่ผมลองวิ่งครับ ครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยวเจอกัน คลิปหน้าครับเดี๋ยวจะลืมกันว่าผมทำรถบังคับด้วย รถสเกล เดี๋ยวจะเห็นว่าลงแต่คลิปเกมลืมรถบังคับแล้วมั้งไม่ได้ลืมนะครับ ช่วงนี้ก็พักรถบังคับไว้ก่อน คลิปเกมมันทำง่ายครับอยู่ในบ้านมันก็ทำได้ รถบังคับนี่มันต้องออกจากบ้านครับ <laughs> ออกจากบ้านแล้วก็ไป ทำข้างนอก บางทีต้องทำทางด้วยทำทางให้มันวิ่งอ่ะ แดดร้อนครับเลยหันมาลงคลิปเกมบ้าง สบายดีครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ